สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้คุณครูจะทบทวนบทเรียนเรื่อง หน่วยสิ่งมีชีวิตและการดำรงชีวิตของพืช ครูผู้สอนนางสาวอุษณี ทิสารัม นักเรียนมาดูพร้อมๆกันนะคะ หน่วยแรกเลยก็คือหน่วยที่หนึ่ง หน่วยสิ่งมีชีวิต จะประกอบไปด้วย หน่วยของสิ่งมีชีวิต ประเภทของเซลล์ ลักษณะโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ กล้องจุลทรรศน์ หน่วยที่สองนะคะ ก็จะเป็นการดำรงชีวิตของพืช จะประกอบไปด้วยการดำรงชีวิตของพืช ความสำคัญของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม การสืบพันธุ์และการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืช ธาตุอาหารที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืช เทคโนโลยีชีวภาพเพื่อเพิ่มผลผลิตของพืชในท้องถิ่น เซลล์ของสิ่งมีชีวิตหมายถึง สิ่งมีชีวิตทุกชนิดประกอบด้วยเซลล์ สิ่งมีชีวิตบางชนิดประกอบด้วยเซลล์เพียงหนึ่งเซลล์ และบางชนิดประกอบด้วยเซลล์หลายเซลล์ เซลล์ของสิ่งมีชีวิตมีขนาดและมีรูปร่างแตกต่างกัน ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าเซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต มีขนาด มีรูปร่าง และทำหน้าที่แตกต่างกัน การค้นพบหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตที่นักเรียนพบเห็นทั่วไปมีขนาดใหญ่และขนาดเล็กแตกต่างกัน ถ้านักเรียนศึกษารายละเอียดก็จะพบว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดและทุกขนาดประกอบด้วยหน่วยเล็กๆ ซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต หน่วยนี้ค้นพบมา สามร้อย ปีแล้ว โดยนักวิทยาศาสตร์ชื่อโรเบิร์ต ฮุก เมื่อโรเบิร์ต ฮุกค้นพบห้องเล็กๆ จากต้นโอ๊ก และตั้งชื่อว่าเซลล์ ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันสองร้อยสิบเก้า และได้ประดิษฐ์เลนส์เพื่อใช้ในการศึกษาสิ่งเล็กๆ เพิ่มขึ้น เขาเรียกสิ่งนี้ว่าจุลินทรีย์ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า โรเบิร์ต ฮุกใช้กล้องจุลทรรศน์ชนิดเลนส์ประกอบด้วยส่องดูสิ่งต่างๆที่สนใจ นำเปลือกต้นโอ๊กมาตัดเป็นชิ้นบางๆ แล้วส่องดู จึงเห็นเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ เรียงชิดติดกัน ซึ่งเรียกช่องนี้ว่าเซลล์ นักเรียนมาตอบคำถามพร้อมกันนะคะ การค้นพบหน่วยพื้นฐานของเซลล์โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษมีชื่อว่า ถูกต้องค่ะ โรเบิร์ต ฮุก นักเรียนมาทำความรู้จักกับกล้องจุลทรรศน์นะคะ กล้องจุลทรรศน์คือ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการส่องขยายวัตถุ หรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เช่น แผงอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องประดับ จุลินทรีย์ เซลล์เม็ดเลือด เซลล์ของสิ่งมีชีวิต หรือพยาธิชนิดต่างๆ กล้องจุลทรรศน์จึงถูกนำมาใช้ในการปฏิบัติการทดลอง ใช้เพื่อเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอน เรามาดูส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์พร้อมๆกันนะคะ จากที่นักเรียนเคยได้สัมผัสกล้องจุลทรรศน์นะคะ เรามาดูค่ะ หมายเลขหนึ่ง เราเรียกว่าเลนส์ใกล้ตานะคะ ทำหน้าที่ขยายภาพที่ได้จากเลนส์ใกล้วัตถุให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ สอง เลนส์ใกล้วัตถุทำหน้าที่ขยายภาพของวัตถุค่ะ สาม แท่นวางวัสดุใช้สำหรับวางสไลด์นะคะ สไลด์เราจะวางตรงนี้ค่ะ สี่ ปุ่มปรับภาพหยาบนะคะ ใช้หมุนเพื่อเลื่อนตำแหน่งของแท่นวางวัสดุขึ้นลงในการหาภาพนั่นเองค่ะ ห้า ปุ่มปรับภาพละเอียดนะคะ ใช้หมุนเพื่อทำให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ หก แขนกล้องนะคะ ใช้จับเวลาเคลื่อนย้ายกล้องจุลทรรศน์ค่ะ และสุดท้าย เจ็ด ฐานนะคะ ทำหน้าที่รับน้ำหนักของกล้องจุลทรรศน์ค่ะ นักเรียนคะ ถ้านักเรียนเจอโจทย์นะคะ ในตัวข้อสอบสมมุติว่าถามว่า ถ้าต้องการปรับภาพเซลล์ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เราจะเลือกใช้ส่วนประกอบใดคะ อะไรคะ ส่วนไหนบ้างเอ่ยที่ทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ถูกต้องค่ะนักเรียน ก็คือปุ่มปรับภาพละเอียดนั่นเองนะคะ นักเรียนลองมาจับคู่ตอบคำถามพร้อมๆกันนะคะ ข้อหนึ่ง โจทย์ถามว่า ปุ่มปรับภาพหยาบคู่กับหมายเลขใดคะ ถูกต้องค่ะ หมายเลขสาม ข้อสอง ปุ่มปรับภาพละเอียดคู่กับหมายเลขใดคะ ถูกต้องค่ะ หมายเลขสี่ ข้อที่สาม เลนส์ใกล้ตา ถูกต้องค่ะ คู่กับหมายเลขหนึ่ง และสุดท้ายข้อที่สี่ เลนส์ใกล้วัตถุ ถูกต้องค่ะ กับหมายเลขสองนะคะ สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวและสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ ใช้จำนวนเซลล์เป็นเกณฑ์จะจำแนกได้ดังนี้ หนึ่ง สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวหมายถึง สิ่งมีชีวิตที่มีเซลล์เพียงเซลล์เดียว มีลักษณะสำคัญคือ เป็นเซลล์เดียวที่อาจมีนิวเคลียสหรือไม่มีนิวเคลียสก็ได้ ถ้าไม่มีนิวเคลียสสารจะกระจายอยู่ทั่วเซลล์ โครงสร้างภายในจะเป็นแบบง่ายๆ พบได้ทั่วไปในน้ำและบนบก ดำรงชีวิตอย่างอิสระ ร่างกายประกอบด้วยเซลล์เพียงเซลล์เดียว กิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตจะเกิดขึ้นภายในเซลล์เดียวนี้ ตัวอย่างเช่น สาหร่ายเซลล์เดียว อะมีบา ยีสต์ แบคทีเรีย สอง สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ หนึ่ง ร่างกายประกอบด้วยเซลล์มากมายหลายล้านเซลล์ สอง เซลล์แต่ละชนิดจะมีขนาด รูปร่าง และหน้าที่แตกต่างกันไป สาม เซลล์จะรวมกลุ่มกันเพื่อทำหน้าที่เฉพาะ ซึ่งเรียกว่าเนื้อเยื่อ ได้แก่ พืชและสัตว์ทุกชนิด ตัวอย่างเช่น หนึ่ง เซลล์คุม อยู่บริเวณใต้ใบของพืชทุกชนิด ยกเว้นพืชที่อยู่ในน้ำ สอง เซลล์ขนราก มีลักษณะยาวและบาง เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซึมน้ำและแร่ธาตุ สาม เซลล์ประสาทมีแขนง ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการขนส่งสัญญาณประสาท และ สี่ เซลล์กล้ามเนื้อมีลักษณะยาว หัวท้ายแหลม และมีนิวเคลียสอยู่กลางเซลล์ ค่ะ นักเรียนมาตอบคำถามพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวหมายถึง ถูกต้องค่ะ ดำรงชีวิตได้อย่างอิสระ กินอาหาร หายใจ เคลื่อนที่ สืบพันธุ์นะคะ ข้อสอง จากรูปภาพที่นักเรียนเห็น คือรูปภาพของเซลล์อะไรคะ ถูกต้องค่ะ เซลล์ประสาทนะคะ จะมีแขนงสังเกตง่ายๆนะคะ ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการส่งสัญญาณประสาทนั่นเองค่ะ ข้อสาม มีลักษณะยาวหัวท้ายแหลม และมีนิวเคลียสอยู่กลางเซลล์ คือเซลล์อะไรคะ ถูกต้องค่ะ เซลล์กล้ามเนื้อ โครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ เซลล์พืชมีรูปร่างเหลี่ยม มีผนังเซลล์ห่อหุ้มอยู่ด้านนอก ซึ่งช่วยให้เซลล์คงรูปอยู่ได้ เซลล์สัตว์มีรูปร่างไม่แน่นอน ไม่มีผนังเซลล์ ซึ่งมีเยื่อหุ้มเซลล์ห่อหุ้มอยู่ด้านนอก ค่ะ นักเรียนมาดูส่วนประกอบของเซลล์สัตว์นะคะ เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์ แต่มีเยื่อหุ้มเซลล์ ห่อหุ้มโพรโทพลาสซึมนะคะ ภายในโพรโทพลาสซึมเนี่ยมีส่วนประกอบและโครงสร้างต่างๆ คล้ายกับเซลล์พืช เช่น ไซโทพลาสซึม ซึ่งเป็นของเหลว และมีโครงสร้างต่างๆ เช่น นิวเคลียส ไมโทคอนเดรีย แต่มีคลอโรพลาสต์นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเซลล์พืช เซลล์พืชจะประกอบไปด้วยผนังเซลล์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพวกเซลลูโลส ห่อหุ้มเยื่อหุ้มเซลล์ ไว้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ภายในโพรโทพลาสซึม มีไซโทพลาสซึม และโครงสร้างทำหน้าที่เฉพาะ เช่น นิวเคลียส ไมโทคอนเดรีย ซึ่งเป็นโครงสร้างให้พลังงานแก่เซลล์ คลอโรพลาสต์เป็นโครงสร้างที่ภายในบรรจุคลอโรฟิลล์ มีประโยชน์ในการสังเคราะห์แสง นอกจากนี้ยังมีแวคิวโอลที่ทำหน้าที่กักเก็บน้ำและสะสมสารต่างๆ อย่างเช่น สารที่มีสี เม็ดแป้ง ธาตุอาหารต่างๆ ส่วนประกอบนะคะของเซลล์มีหน้าที่ควบคุมการทำงานของเซลล์ และการเจริญเติบโตการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมก็คือนิวเคลียสนั่นเองค่ะ เยื่อหุ้มเซลล์ cell membrane หมายถึง เป็นเยื่อบางๆ ประกอบด้วยโปรตีนและไขมัน เยื่อหุ้มเซลล์จึงทำหน้าที่ห่อหุ้มเซลล์ และควบคุมปริมาตร และชนิดของสารที่ผ่านเข้าออกจากเซลล์ และมีรูเล็กๆ เพื่อให้สารบางอย่างผ่านเข้าออกได้ และไม่ให้สารบางอย่างผ่านออกจากเซลล์ จึงมีสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่าน keyword ที่สำคัญนะคะ ประกอบไปด้วยสารก็คือโปรตีนนะคะกับไขมัน ลักษณะจะเป็นแบบไหนคะนักเรียน จะเป็นลักษณะเยื่อบางๆนะคะ ห่อหุ้มส่วนต่างๆของเซลล์ไว้นั่นเองค่ะ คุณสมบัตินะคะก็คือยอมให้สารบางชนิดผ่านได้ เราเรียกว่าเยื่อเลือกผ่านค่ะ นักเรียนมาตอบคำถามพร้อมๆกันนะคะ ภาพนี้คือเซลล์ใดคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ คือส่วนประกอบของเซลล์สัตว์นั่นเองค่ะ หมายเลขใดคือกอจิคอมเพน ถูกต้องค่ะ หมายเลขสี่นะคะ คำถามค่ะ ภาพนี้คือส่วนประกอบเซลล์ใด ถูกต้องค่ะ ส่วนประกอบของเซลล์พืช หมายเลขใดคือไมโทคอนเดรีย ถูกต้องค่ะ หมายเลขหก ส่วนประกอบของพืช พืชดอกมีส่วนประกอบต่างๆ ดังนี้ ราก ลำต้น ใบ ดอก แต่ละส่วนมีลักษณะแตกต่างกัน ตัวอย่างเช่น ราก ทำหน้าที่ยึดลำต้น ดูดน้ำและธาตุอาหารจากพื้นดินโดยใช้ขนราก ลำต้น ทำหน้าที่ชูกิ่งและใบให้รับแสงแดด ดอก ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์ของพืช ใบ ทำหน้าที่สร้างอาหารให้แก่พืช ขนราก รากที่งอกออกมาใหม่ๆนะคะ ก็จะมีลักษณะสีขาว เมื่อเจริญเติบโตขึ้นมาก็จะมีสีเข้มขึ้น จะเป็นสีน้ำตาลหรือสีเขียว รากทำหน้าที่ยึดลำต้นไว้กับดิน นอกจากนี้ รากยังดูดน้ำและธาตุอาหารจากดิน เพื่อให้พืชนำไปใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง และการเจริญเติบโตในพืชบางชนิดนะคะ ทำหน้าที่สะสมอาหาร จะมีลักษณะนะคะ ขนรากก็จะเป็นส่วนนอกเซลล์ที่อยู่นอกสุดของรากนั่นเองค่ะ โครงสร้างของดอก หนึ่ง ก้านดอก ทำหน้าที่ชูดอกและทำให้ดอกติดกับกิ่งหรือลำต้น สอง กลีบเลี้ยง คือส่วนที่อยู่ชั้นนอกสุดของดอก ที่เจริญและเปลี่ยนแปลงมาจากใบ ส่วนใหญ่มีสีเขียว ห่อหุ้มและป้องกันอันตรายต่างๆ ตัวอย่างเช่น อันตรายจากแมลง หรือศัตรูพืช รวมทั้งช่วยป้องกันการระเหยของน้ำ สาม กลีบดอก เป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบเลี้ยง ใจกลางของดอกจัดว่าเป็นวงคอโรลา ส่วนใหญ่แล้วกลีบเลี้ยงจะมีสีสันที่สวยงาม เพื่อใช้ในการล่อแมลงมาหาน้ำหวาน สาม เกสรตัวผู้ เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ จัดว่าเป็นวงแอนดีเซียม ประกอบด้วยก้านชูอับเรณูหรือเกสรตัวผู้ และอับเรณูทำหน้าที่สร้างละอองเรณู ห้า เกสรตัวเมีย เป็นอวัยวะสืบพันธุ์เพศเมีย จัดว่าเป็นวงจีนีเซียม ประกอบด้วยยอดเกสรตัวเมีย ซึ่งมีของเหลว เหนียว เพื่อช่วยดักละอองเรณู และก้านชูเกสรตัวเมีย นอกจากนี้ยังมีรังไข่ที่ภายในออวุลรังไข่ทำหน้าที่สร้างไข่ที่ใช้ในการสืบพันธุ์เพศเมีย หก ฐานรองดอก เป็นส่วนที่ทำหน้าที่รองรับกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ และเกสรตัวเมีย นักเรียนมาสังเกตตารางพร้อมกันนะคะ ตารางดอกไม้ข้อใดดอกไม้ไม่ครบส่วน ถูกต้องค่ะ ดอกที่สองนะคะ เพราะว่าดอกไม่ครบส่วนคือดอกไม้ที่มีส่วนประกอบไม่ครบทั้งสี่ส่วนนะคะ อาจขาดเกสรเพศผู้หรือเกสรเพศเมียก็ได้ ดังนั้นดอกที่สองขาดอะไรคะนักเรียน ขาดเกสรเพศเมียค่ะ ธาตุอาหารที่พืชต้องการนะคะ ธาตุที่พืชต้องการแต่ในดินมีไม่เพียงพอนะคะ นักเรียนคือธาตุไนโตรเจนนะคะ ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุเหล่านี้นะคะจะอยู่ในรูปแบบของสารละลายที่พืชนำใช้ได้นะคะ และมีปริมาณที่เพียงพอจึงจะทำให้การเจริญเติบโตของพืชเป็นไปได้ด้วยดี แต่ถ้าไม่มีเพียงพอนะคะ ต้องเพิ่มธาตุอาหารนะคะ จึงแปรรูปไปอยู่ในรูปแบบของปุ๋ยนั่นเองค่ะ เทคโนโลยีชีวภาพเราจะมาพูดถึงเรื่องของการโคลนนะคะ การโคลนคือการผลิตเซลล์หรือสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะทางพันธุกรรมในนิวเคลียสเหมือนกันทุกประการเกิดขึ้นมาใหม่ โดยไม่อาศัยการปฏิสนธิของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย อาจกล่าวได้ว่าการโคลนคือกระบวนการผลิตประชากรที่มีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกัน ตัวอย่างเช่น การโคลนแครอทนะคะ พันธุวิศวกรรมคือกระบวนการตัดต่อยีน และการถ่ายฝากยีน เพื่อนำผลิตสิ่งมีชีวิตดัดแปลงทางพันธุกรรม ก็คือเทคโนโลยีชีวภาพให้ความรู้เกี่ยวกับยีน หรือหน่วยพันธุกรรม และสายพันธุกรรม ดี เอ็น เอ นั่นเองค่ะ ตรงนี้ยกตัวอย่างเมล็ดข้าวได้จากการตัดต่อยีน สิ่งที่นักเรียนเปรียบเทียบได้นะคะ ก็คือการโคลนกับพันธุวิศวกรรม อะไรที่เหมือนกันคะนักเรียน ก็คือได้สิ่งมีชีวิตใหม่เหมือนกันนะคะ สำหรับบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อย และนำไปปฏิบัติฝึกฝนนะคะ ทบทวนให้กับตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูขอให้นักเรียนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ